เจอกับคุณ Longdo เหรอ เขาจะเขียนว่าลองดูหรือเปล่าแต่ว่าอือฮึ พันหกร้อยสี่สิบเอ็ดก็คือว่าใช้ได้นะ เนสไตล์ เห็นไหมผมเห็น เออเห็นตัวหมากของผมไหมแล้วกระดานมันจะ ไม่เหมือนคนอื่นนะเพราะว่าเป็น skin พิเศษนะ จริงๆท่านไหนที่สนใจก็สามารถที่จะซื้อได้ หรือจะเล่นธรรมดาก็ได้นะแต่ โอเค ไปต่อ โอ้ ว่งนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ก็พักผ่อนนะครับเป็นวันพักผ่อน ก็ <coughs> แต่ผมจะ เออ เรียกว่าก็อยู่ที่แต่ละคนนะจะใช้เวลานะ ผมก็จะพักผ่อนนะเล่นหมากรุกนะบางทีวันเสาร์วันอาทิตย์อะไร แล้วแต่แต่วันที่บางทีก็แล้วแต่ว่าวันไหนเราทำงานเราก็โอเคผมสวิงเป็นมาด้านนี้นะ ตรงไหนที่ ผมว่ามันก็เหมือนเรียนหนังสือนะแต่ว่าเพราะว่าสมัยเราเรียนเช่นเราตามเนื้อหาวิชาไม่ทันอย่างเงี้ยวันธรรมดาที่เป็นวันพักผ่อนพักผ่อนเราก็อาจจะต้องไม่พักใช่ไหมเพราะว่าเรายังตามไม่ทันแต่ถ้า เราทันแล้วเราเนื้อหานำหน้าเพื่อนไปเป็นเทอมแล้วอย่างเงี้ย มันก็ บางทีก็ไม่จำเป็น ไม่ผมเปิดทางนะพอเม็ดเม็ดไขว้ผมขึ้นโคนได้ จับเบี้ย ก็ ก็ดูดีนะครับ แต่เราต้องแยกคำว่าดูดีกับชนะออกจากกันนะ ดูดีไม่ได้แปลว่าชนะ อืม โอเคผมได้นอกในนะก็ดูดี นี่ก็ มา กินตัวนี้ โอเคขึ้นขุนก่อนเพราะว่าผม ต้องการที่จะเซฟนะเผื่อเขามีสวน ตรงนี้มันไม่ไปไหนแล้วไงไม่ต้องรีบ ขอดูสถานการณ์นิดนึงว่ายังไง อ๋อเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ถ้าผมรีบไปมันอันตรายไง ต้องมีจังหวะจับโคนด้วยนะคนเรา นี่ไม่ต้องกินก็ได้นะจริงๆเมื่อกี้เราไหลโคนไปก็ได้นะแล้วก็ไปอยู่นี่แล้วเราก็ยกมาไปนี่ ก็ก็ดูดี เห็นไหมเม็ดเม็ดเขาก็ยัง อ่าจะทิมเบียร์แล้วอันตราย ก็ ขึ้นผลไปก่อน อันนี้แทงมาก็เดี๋ยวกินก็ได้หรือจะทิ่มก็ได้ได้หมด ก็ยังไม่ได้มีอะไรน่ากลัวถูกไหม อือหือ มากลับมาดู make sense สุด โอเคแบบนี้ไง นะ ก็ไป อืม เราบอกไว้นะ ผมพยายามจะปิดศึกด้านขวาเพื่อเปรียบด้านซ้ายซึ่งผมทำสำเร็จแล้วนะแต่ว่า ขั้นตอนการชนะยังต้องว่ากันต่อไป นะครับทำ step by step นะใจเย็นนะ เป็นเกมระยะยาวนะค่อยๆคิด อืม ผมพออ่านใจเขาได้ว่าเขาทำอะไร ผมเลยเสนอต่อมาดีกว่า กินก็เบียร์ตัวนี้กินมาเข้าไปเสริมทางโคน ก็เลยปรับมาอ่า บล็อกไว้ผมว่าดูดีนะ อาจจะคิดผิดก็ได้นะ มันมันพูดยาก กินมาผมกิน มาโคนมา ก็ดูดี แต่อีกแบบคือเราเราเราเมินมาก่อนแล้วเขากินแล้วมันเป็นอย่างงี้คือแบบไหนมันดีกว่ากันนะประเด็นประเด็นคือแค่นั้นแหละเออ นะครับ ไม่รู้อ่ะ <laughs> ก็ตอบไม่ได้ง่ายเลยไม่รู้ มาแล้วกันนะครับไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมว่าผมคิดแบบง่ายๆเนาะผม ไม่ได้สามารถจะซับซ้อนได้มาก บางทีเออบางทีคนเข้าใจว่าเราเป็นสุดยอดเซียนเราจะต้องแบบว่าเห็นทุกอย่างนะแต่ว่าจริงๆมันก็ จริงมันอาจจะไม่ได้แบบที่ทุกคนคิดหรอกนะ มันก็เห็นนั่นแหละแต่มันก็ไม่ใช่ทุกครั้งไง อันนี้ก็ ผมว่าเราก็โอเคแล้วนะตรงจังหวะนี้ โอ้โหรถขายผลไม้ดังมากเสียง ผมว่าจะซ้อนเรือนี่ไหมขู่ที่จะกินโคลนอะไรแบบนี้เพราะว่า โคลนผมยังเข้าไปไม่ได้นะ ก็อยากเข้าอยู่นะแต่ว่ามัน มันยังเข้าไม่ได้ เขาเขาเขาอนุญาตผมกินแล้ว กินแล้วก็เอาเรือกินเบียร์ ดูดีนะ ผมว่า not bad บุกไม่เข้า ก็ เบี้ยเบี้ยริมก็เอาไปก่อน ม้าก็ดู เฉยๆนะดูไม่ได้เก่งมาก ผมผมนี่คือไอเดีย มันก็การคลองเรือมันก็ not bad ก็ เรือกดมา อ่า เขาทำอะไร ตอนเรือไปกับผูกเรือ การต่อเรือแล้ว เป็นไง เออผมผมว่าผมชอบไอเดียนี้ แล้วถ้าเรือต่อเนี่ย เฮ้ยเขาเรือกินเบียร์นี่ได้ดี ผมเบอร์นะ ไม่ดีนะครับด้านนี้ ม้าม้าไปไล่เรือดีกว่า แล้วเมื่อกี้ผม ผมหมูมากเลยนะความจริงผมเดินม้าไปได้เรือก็จบแล้วนะ กินเรือฟรีนะไม่กินเฉยเลยนะครับม้ากินเรือไม่กิน เดินแย่นะครับเดินได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ ตัดใจนะ พลาดไปแล้วนะครับทำอะไรไม่ได้ อืม แค่นี้ยังได้เปรียบอยู่ ก็เปรียบไป โคนไปนะขุนเข้าไปนะโคนเข้ามาโคนเข้ามามาเข้าไปนะ มา จริงเหมือนว่า ผมไม่ได้คิดอะไรมากนะผมแค่คิดว่าจะเอาโคนกลับมา defense นะแต่ว่า จริงๆก็ระดับหนึ่ง ก็ยังไม่เห็นว่าผมจะไปชนะยังไงนะ รู้รู้แค่ว่ามันได้เบียดแล้วก็ดูดีมากๆนะครับ มันควรจะชนะแต่ว่าถามว่าเห็นวิธีชนะไหมไม่เห็นเลย ก็แค่รู้ว่าเอาตัวไปยืนที่ที่มันดี เหมือนกับว่าเราอยู่ในที่ที่มันดีอ่ะมันก็จะมีโอกาสอะไรประมาณนั้น อารมณ์มันให้อารมณ์แบบประมาณนั้นนะ เนี่ยอารมณ์เนี้ย ผมรู้ว่าตอนนี้เรือตอนนี้มันต้องดีอยู่แล้วล่ะมันมันมันเสริมโคนเนี่ย มันจับเม็ดมันจับอะไรเงี้ยตอนเรือมันไม่ทำอะไรผูกเบี้ยที่มันมีเบี้ยผูกอยู่แล้วมันก็ไม่ประโยชน์ ผมก็โอเคแล้วตอนนี้ผมก็เริ่มเห็นแต้มแล้วเห็นไหมเริ่มเห็นม้าแล้วโอเค ไม่ได้คิดต้องการเลยครับมัน มันจะอารมณ์นี้ การเล่นหมากรุกที่ดีอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่า เรา เราเราประมวลผลได้จำกัดไง พอเราคิดความเร็วในการคิดของเราในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยมันคิดได้จำกัดฉะนั้นเนี่ย เราจะไม่ได้มองแบบทุกตาเดินขนาดนั้นหรอกครับเราก็จะมองแบบว่าภาพรวมแล้วก็ probability ที่จะเกิดขึ้นได้ แล้วก็ดู น่าจะใช้ความว่าน่าจะ ใช้ความน่าจะเป็นนะใช้คณิตศาสตร์แบบว่า คณิตศาสตร์มัธยมอะครับ <laughs> ต้องใช้คำนี้เลยนะใช้คณิตศาสตร์มัธยมอะ มันจะไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่ว่าใช้คณิตศาสตร์ชั้นสูงอะไรนะครับ โอเค ไอ้เราก็ดูดูดีมากๆนะครับแต่ว่า เอาให้ง่ายสุดก็ต้องสรุปมาใช่ไหมครับต่อเรือเลยบังคับต่อไม่งั้นเราขอกินตัวอีกอีกหนึ่งตัว มันจะทำให้เราง่ายขึ้นในการปูเบียร์แค่นี้ครับ ถ้าต่อเรือก็ง่ายอีกเพราะเราเราไม่เราไม่ตายแน่นอน เราไม่มีอาวุธมาสวนเนี่ย แล้วผมจะต่อยังไงแค่นี้ ก็ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวเรือโดนไล่นะหนีหนีล่วงหน้านะครับ อืม ก็ดูดี มากๆนะครับ โอเค อืม นะครับเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆ step by step นะคืออย่าใจร้อน ค่อยๆ พอเราค่อยๆเราทำทุกอย่างแบบใจเย็นนะมันก็ easy ทุกอย่างไม่มีอะไรยากเลย very easy ยังไงก็ทำได้เลือกเลือกกด เลือกกดฝุ่นขึ้นอ่านะครับ ถ้าเราหลบนี่เขามีเม็ดปักเราเราหลบนี่ อะไรเงี้ยฮะค่อยๆ เพราะเดี๋ยวเขามีเม็ดศอกนี่โคนต้องถอย โอ้ เราได้กินครับผม ผมก็ กดไว้ เม็ดลูกขุนขึ้นเนี่ย พยายามแบบว่าบีบไว้ เพื่อความชัวร์ very easy เลยนะ โอเคเขาขึ้นมานะ นี่ผมก็ไอเดียง่ายๆนะครับก็ต้องบีบไว้ <laughs> ไม่ให้เขามีตัวเลือก โอเค แล้วใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เพจคุณหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะครับส่วนท่านใดสนใจหนังสือหรือคอร์สเรียนผมก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะ ก็ไม่ว่าจะซื้อเพื่อสนับสนุนหรือศึกษาก็คือได้หมดนะครับ ทักมาที่เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook นะครับ หรือหมากรุกไทยคารวะผู้ใฝ่ลาผู้ใฝ่รู้ไม่ใช่ผู้ใฝ่ลานะ ซึ่งเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะหมากรุกไทยของผมก็ได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ